บนแทบเหรอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮักแพงและเพลิน Official ค่ะ
ดีคือกันค่ะช่อง มา
นะ
Official ค่ะ
แม่หัวอย่าง
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเนี่ยแหละอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะพี่น้องป้าดพี่น้องมึงรถ
เอาเอาบ่หมดหมดบ่นี่
ค่ะพี่น้อง
เหลือนิดนึง
นี่คือ รถเก๋งของแม่ค่ะ
ของที่ไหนยังไง
เขาไม่ได้ยังไงคะบางเนี่ยนะคะ อันนี้คือเก๋งเนาะค่ะเก๋ง แล้วอันนี้คือของ อัดมาได้จังไหน
เอาเขาต้องเข้าไป
หนึ่ง
น้อยคนไปซอยแล้วแม่น้อย
เขาต้องเข้าไปป่ะนี่
คน
เข้าไปอยู่บ่แม่
น้อยคนคนไปซอยแม่
งงบ่
ซอยพ่อเนาะ
งงไหมว่ามันยัดเข้าไปได้ยังไง
ปาดบางเนี่ยนะคะเป็นตังเงิดเนาะเว
เฮ้ยเนียบ้เนียบ
ย
หนูย่าน
ลอกไปแล้วลอกไปแล้ว
เอ้ยมันเนี่ยจะเป็นรีบรีบโอ้ยเสียงความเอาท่อนคืนหน่อย
อืมคนเลย
เข้าไป
นี่คือรีบขนของว่าเป็นรีบขนคน
แล้วมันเขารถเก๋งเข้ามาได้ยังไง
ปา เอ้ยหัวเฮียงหลายหน่อยอันแฝด
เดี๋ยวพาไปดู
แฝด
เข้ามาเข้ามาเนี่ย
เอาเขาเข่าเลยบอกเอาเมียเขามาแม่แม่เต็ม
ยึด
ได้ยินนะ ค่อยวิน
แล้วมันเข้ามาลำเฮาได้ยังไง รถเก๋งคันหน่อยๆซุปเปอร์เป็นดากมันหยวด ดากจนโผดหมด
ไป โอ้
ล็อกล็อกล็อก
น้อยมาขนเอาของ เอาลอง
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปสิบินเอาขนออกมา
มันติดหนีบ่ค่ะ
คนคนล็อกแล้ว
บัว
เอา
มันบ่เหยียดหรอกลูก
บ่แม่น บ่แม่นเอาหนูขึ้นไปส่งค่ะ
เอาว่าได้ยังไงวะ
ปาด รถเก๋ง ขนของว่าเป็นขนคนด้วยค่ะ เว้ย รถ
ห้องเขาพี่นะห้องเขา
จะพลาดเลยนะนี่ เอามาบอกไปเลยเห็นเนี่ยโอ้ยอยากหัว
เอาแม่เอาแม่มันยังยังอยู่
ไม่อยากมาไปหน่อย
ยังหนีบเลย
ภาพนี้ก็จะเป็นวินวินกันแน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะเป็นภาพขนของ ขนของค่ะขนของ เปิดระบบ
ต้องมีห้องใครเนี่ย
ใช่ค่ะถุงเฮาค่ะแนวกิน ปะทู โอ้ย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 พี่น้องละสิวินหัวเดี๋ยวหนูถือแม่ไปเปิดแล้วค่ะ พี่น้องสิวินหัว พระ น้อยว่าจะเป็นหัวเสียงดังดอก หน้าห้องแม่มึงจะเอาของมาขายบ่ ป้าดีดีนะคะ เข้าไปเลยเนาะค่ะ ดีนะคะที่
เอาเขาไม่ได้อยู่ห้องนึงเหรอ
ที่ห้องเพิ่นกว้าง
ยางหกเลย
เอาห้องก็สิอยู่นำกันนี่ตัว แม่นบ่ค่ะ
โมเมนคนละห้อง
ฮะ
แล้วก็ของของนอกของของนึงค่ะ
อ๋อนี่อยู่ในนี่แหละนำกันนี่แม่น พุ่นน่ะสองห้อง แต่ว่าห้องนี้สิเป็นห้องเก็บของคือไดบุเบิ่งเนี่ยล่ะ
แม่ของนี่หน่อย มีเจ้าของเต็มอยู่
ห้องนี้ก็ห้องเก็บของมันน่ะบ่แม่นเด้นี่แหม่ห้องนี่แหม่
คนหน่อย
มันแม่นอีหยังกระดกกระเดียเบิ่งแหน่เป็นตะงึด
บ่
เก่งเด้
หนูหัว
เงินเนาะ
หนูว่าเพิ่นตื่นหมดแล้ว
เขารถเก๋งหนึ่งเดี๋ยววะ
มาแล้วค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม มึงเจ้าเฮ็ดอีหยังกันน่ะ
ขาดต้าอัน
ป๊าด
ขาดต้านมหนึ่ง กับเตาแก๊ส เดี๋ยวไปเก็บรถก่อน
อุ้ยแล้วจนเมื่อยก็ย้อนเล่าจอย แม่หนูเสียแล้วอย่างแม่คือจอย มึงแน่เก่งหยาดเอาเบิด
เขาในดากโบเดนดากจนปวด ดากจนยุ่งซีแล้วดาก
ว้าย เสียงคนหัวนี่มั้ย
หุ่นเคียงเสียง
ใช่ค่ะโอ้คนเชียแค่เสียง
อันนี้ หุ่นเคียงเสียง
เอาวันนี้คนอีกไหมคนใส่รถเก๋ง คนใส่รถเก๋งไปอีก
โอ้ย มันเป็นตะงึดเมีย บ่งึดก็ให้งึดซะเถอะ
มาเบื้องหลังบ้าน มาดูหลังบ้านว่ามีอะไรบ้างมีเครื่องซักผ้า
อันนี้คือ ห้องแม่ติ๋มค่ะ
ฝุ่นฝุ่นเครื่องซักผ้า
นี่จะมานอนนะแม่
เครื่องซักผ้า เรามองตาปูตาปลา
เอาคือมีพระค่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะรัฐสภา
แม่นบ่ค่ะ
เมียน
เขาอยู่ในกรุงเทพบ่คะนี่
นี่ล่ะใจกลางเมืองเลยล่ะ
อ๋อ
รัฐสภา
เขาอยู่ในกรุงเทพค่ะพี่น้อง
ว่าเป็นวัดได้หันหนู หอเหลือง
นี่เหรอคะอ๋อ
และแล้วคลิปนี้ก็คือเรามาถึงกรุงเทพกันแล้วนะคะ
รัฐสภา
มาถึงห้องพักของแม่แล้วค่ะ
เรามาถึงกรุงเทพแล้ว มันก็จะเป็นการ
แล้วก็ขอนั่งนั่งก่อนจะข้าวได้ไหมคะเมื่อยเห็นของแล้วบึงค่ะ
นั่งค่ะ เชิญค่ะคุณหนูค่ะ
เห็นของแล้วอยู่ในรถเก๋งเราก็อยากขึ้นสภาพค่ะ
บ้านถ้าพ่อแม่นด่ามันโดดกระโดดเนี่ย
อีอีหยังพอสิเอาออกเขามื้อนี้ค่ะ โอ้ยเมื่อย
บ่แม่นค่ะ ของน่ะมันกินน้ำมันไปครึ่งนึงแล้ว
เมื่อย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 
โอ้ยร้อนร้อน
เมื่อยนำขนของ มันไปนั่งตากอยู่พู้นเหงื่อแตก หัวไหลเหี่ยแตก
ป๊าด ฮอดห้องแล้วยังงามคือเก่าอยู่เลย
เอากล้องหนูคือหันบ่ได้บัดนี้
ห้องกระลงค่ะมาทันบริตอนนี้ชายวิดีโอ
สวัสดีค่ะ
ต้องอวยเอา
สวัสดีค่ะ
เบิ่งให้เบิ่งค่ะ
คนดี
หน้าเธอก็เหมือน
หน้ายื้อก็ยื้อ
หน้านี้ก็คือยังไม่ได้ล้างตั้งแต่เมื่อคืน
แม่ล้างผู้เดียวแม่ติ๋มคือล้างง่ายแท้ค่ะเครื่องสำอาง
เช็ดแหมเช็ดหน้าเช็ดออก
หนูเสื้อสีเช็ดออก
ได้เช็ดออกหรือล้างเลยบ่
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ล้าง
บ่บ่มีน้ำยาบ่
มีแม่แต่ว่ามันล้างยากค่ะ
เอ้า
แบบแต่ละเที่ยนี่หนูตาหนูว่ามันตาสิบอด แสบหลาย
ใช้น้ำยาแบบใด
ของอิหยังฮึ เพิ่นส่งมาให้หนู แม่เอมี่ส่งมาให้หนู
ของแม่คือเช็ดง่ายอยู่ รวยๆออกเลย
น้องของเพิ่นก็ใช้ดีอยู่เดะล่ะ
มาถึงแล้วค่ะถึงเรียบร้อย
บ่แต่ว่าหมายถึงว่ามันเช็ดออกยากไหม
อันนี้ก็คือห้องเก่าห้องเดิมพี่น้องก็เคยสิเคย
ตานี่ มันถูตาตาแล้ว
เคยเห็นออกคลิป
อ๋อมันน่ะมันอันนี้
มันเข้าตา
นี่พาน้องมาพักพาน้องมาพัก
ห้า
จักนาทีแล้ว
อันนี้ห้องครัวค่ะที่
เจ็ด ห้า ไปแม่น
เดี๋ยวไปดู
มื้ออีแม่แล้วบ่ไหวแล้ว
กันถูนะ
คลิปนี้เราก็สิมานั่งตากพัดลมค่ะ
โอ้พี่น้องถ้าพ่อเป็นรถเก๋งปล่อยหน้าตา เนียบเสียบ
เบิ่งแหน่ละของ อุ๊ยแม่ปลาแดกคือหลายแท้
อะไร
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บค่ะ
แม่ขายบ่
ขายค่ะแต่ว่าตอนนี้ปิดการขายไปแล้วค่ะไม่มีเวลา
เอาขายแหน่ค่ะ หนูสิขายให้ เราไปตั้งร้านมื้อแลง ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
คือกันจ้า
<coughs> ฝากช่องแม่ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official แล้วก็ช่องฮักแพงลำเพลิน Official ค่ะ มื้อแลงเราเล่นอยู่ที่กรุงเทพก็อย่าลืมมาหาเด้อจ้า มีโชว์ใหม่ มีกลุ่มปิดค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่ได้มา สามารถซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้ค่ะ เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามหมื่นสามร้อยสามสิบสามบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ